สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน กินตำ เล่นหน้าเล่นตา ใส่เลนส์นะเนี่ย ตำปูม้า ตำกุ้ง ตำหยังสารพัดตำ มื้อนี้มีผักคะกับ มาเด้อพี่น้อง ทรงผมเป็นอะไรบ่ฮู้ พัดลมพัดลม อื้อหือ อื้อหือ เผ็ดได้ใจ มา มา สับได้ สับได้ เห็นเล็บมือก็เห็นบ่ได้ดอก มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำ อร่อยมากทุกคน แซ่บหลาย สาวไก่ทรงเศร้าเนาะ คึดฮอดผู้ใด
เมีย
ว่าไปหาเติม ต้องใส่เบียร์บ่พอ
สั่งมา
เมื่อวานนี้เบียร์เหลือแล้ว เบียร์ตั้งแปดขวด เบียร์ลังหนึ่งกินบ่เบิด
ดมกลิ่นเนาะ
กินเบิด
สี่ขวด
บ่ เขาเจ้าซื้อมาอีกสามขวด
เพื่อนข่อยคือนางเนาะ ลังสองคน
เมื่อวานเนี่ย
บ่เลย แต่ละเทื่อแหละ
เออ กินสองคน กินกับไอ้โอ
กินกับไผ
กินกับไอ้โอ กินเบียร์ เขาเจ้ากินสปาย
นายๆ ชอบกินสปาย
เป็นหยัง
แค่ข่อยบ่มัก เขาคือสินายเฮากินเบียร์กัน
นิดหน่อยก็กินเบียร์
โอ้ย อยากนอนเลย
เมื่อวาน มาจักโมงวัน
มา
เขาบ่ให้บ่เล่นน้ำ
บ่ บ่ได้เล่น มีแต่นั่งกิน แล้วก็เด็กน้อยลงไปเล่นในอ่าง
ปะแป้งคือ
ปะแป้งคือ ปะแป้งถ่ายรูป
นึกว่าฮดบดซอย
พอดีแล้ว สอนอ
บ่มีไผออกมาเลยในซอย มีแต่เฮือนลาวกินอยู่หลังเดียว
ตรงข้ามกับบ้านมั่นคงเลย
รู้ว่า
ให้แม่กัดนมอ่ะ เผ็ดปะ เผ็ดกินมาม่า
มาม่าบ่มีแต่ว่าบ่ว่า
โอ้
ก็บ่นาน
มันใส่ในคอปลาดู ใส่ขาทอด
ใส่ตะกร้อเคาะอยู่บ่
สลังสิกัดคนบ่
บ่เคยสิกัด
ตอนกลางคืนก็เอาออกเลย หมออ้อยติดแข้วแล้ว
เขาบอกเลยให้หมออ้อย ว่าข่อยบ่ได้เป็นคนลาว
แซ่บพี่น้อง แค่นี้แหละ
มาไวๆ
บ๊ายบาย